I am survival. I am survival. In game last day on earth, my name all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม เฮ้ย มาแล้วนี่ไง เอ๊ะ มันแค่ต่อไปอันเดียวเองนี่หว่า เฮ้ย เดี๋ยวแล้ว ทำไมผมรู้สึกว่าเหมือนอะไรหายไป เอ่อ iOS เพิ่งอัปเดตได้ตอน สี่โมงเย็นทุกคนต้องรีบทำคลิปเลยนะ ต้องเล่นด้วยแล้วก็ตัดต่อคลิปด้วยนะครับ บอกเลยว่ารีบร้อนมากอะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำตามเนื้อเรื่องกันก่อนดีกว่านะครับ ทำไมมันยังมีอาการแหลกๆนะ ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับ กับการอัปเดตนะ เอานี่ย่อยแล้วกัน รู้สึกว่าของหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปนะครับ แต่ที่แน่ๆคือคบเพลิงใช้ไม้โอ๊กแล้วจ้า ใช้ไม้โอ๊กแล้วนะ ไม่ใช่ไม่ได้ใช้ไม้สนในการทำ เฮ้ย อัปเดตได้ด้วยนะเนี่ย ที่ฟอกหนังเลเวลหนึ่งครับ จำนวนสล็อต ยี่สิบ สล็อต ฟอกได้มากขึ้นเหรอ แล้วมันอัปเดตยังไง อัปเกรดยังไง อันนี้อะไร เก็บทั้งหมด สามสิบหก อัน ถิ่นฐานสำรวจ เขตแดนทางเหนือ ความอบอุ่นขั้นสูงสุดคืออะไรวะเนี่ย เก็บทั้งหมด ตึดึง เฮ้ย พิมพ์เขียวเหรอ เมื่อกี้เหมือนได้พิมพ์เขียวมาทุกคน พิมพ์เขียวใหม่ครับ เทอร์ไมน์ แร่เทอร์ไมน์คือแร่ใหม่ เฮ้ย ทำไมมันหนังสัตว์มันดูรูปร่างแปลกๆ มันรีไอ้นี่ปะ รีรูปร่างใหม่ปะ ปรับเปลี่ยนรูปร่างใหม่ อ่า ของยังอยู่เหมือนเดิม เห็นเขาว่าพออัปเดตมาของหายนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจ เปิด เอ้ยนี่ อ๋อ ที่ฟอกหนังสัตว์ เอาแล้วอันแรกมันหาจากไหนอะ อันสองทำไมสีมันแปลกๆนะ หนังสัตว์ ปกติมันจะเป็นสีเหลืองๆนะครับ ออกเหลืองๆหน่อย ขนสัตว์ฟอก อืม อ่า สัญญาณจากช่างยนต์ เนื้อเรื่องใช่ไหมอันนี้ นี่เจนจากปั๊มน้ำมันนะ ว่าไงเจน เราติดต่อกลุ่มสำรวจที่หอสังเกตการณ์ไม่ได้อะเอา ให้เราไปเช็คให้หน่อย ทำไมเจนให้เราไปเช็คล่ะ อ๋อเขาเห็นเราว่าเราค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ เอาตัวรอดได้ประมาณนั้น อ่า เฮ้ย ขนสัตว์ ไอ้ขนสัตว์ทำไมสีมันแปลกๆ ไอ้หนังนั้นหายไปไหนอะหนังสุนัขจิ้งจอกอะครับ หรือมันแปลงเป็นอันนี้แล้ว ปกติหนังจิ้งจอกมันฟอกไม่ได้นี่หว่า แต่มันเอามาคราฟเป็นชุดเลย ต้องฟอกก่อนถึงจะถึงจะทำชุดได้เหรอ โอ้ดูอย่างนี้ครับ เตรียมไว้ก่อนแต่แรกก็ดีนะเนี่ย เราไม่รู้เรื่องนี้ไง ถ้าเราแอบไปดูสปอยก่อนอะมันก็ มันก็จะทำให้เราแบบประหยัดมากขึ้นนะ อันนี้อะไรอะ โมโนท็อปเหรอ เอ้ย ปืนพวกนี้ครับเองได้แล้วเหรอ มีอะไรอีกอะ เอ่อ อืม อันนี้เก่า เฮลิคอปเตอร์ยังอยู่แสดงว่าเฮลิคอปเตอร์นี่น่าจะมาเร็วๆนี้ป่ะ เร็วๆนี้เท่ากับ อันนี้อะไรอะ เอ้ย โต๊ะซ่อมปลอกคอสัตว์เหรอ กล่องยาอะไรวะเนี่ย กล่องสี กล่องยาสีแดงคืออะไรอะ เอ้ย อันนี้ชุดรู้สึกว่าสีมันเปลี่ยนไปนะ ปกติชุดมันจะเป็นออกสีส้มๆเหลืองๆ อันนี้มันกลายเป็นสีเทาๆเงินๆนะ เทาๆบอลๆเออประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเราต้องเตรียมของนะครับ เพื่อที่จะไป หอกระจายสัญญาณทางทิศเหนือนะ สรุปตรงนั้นก็คือทิศเหนือใช่ไหม ไปเรียกฝั่งตะวันตก <laughs> แมปน้ำแข็งนะครับ เอ่อ เริ่มแสบท้องอีกแล้ว เอ้ย เอาอะไรไปดีเนี่ย ต้องเอาปืนไปด้วยปะ คือเราไม่ค่อยไว้ใจอ่ะ ผมกลัวแบบไปถึงปุ๊บ เจอซอมบี้แบบเนี้ย เพราะว่าปกติไอ้ตรงนั้นน่ะ ถ้าสมมติเรายังไม่ได้เปิดหอกระจายสัญญาณทางทิศเหนือใช่ไหม มันจะมีเจ้าเจ้ายักษ์อ้วนฉุแล้วก็มีตัวอะไรอีกอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ มันมันเคยมีไง เราเอาปืนไปประมาณนี้น่าจะพอได้มั้ง เอาผ้าพันแผลไปหน่อยปะ ผ้าพันแผลกับกล่องพยาบาลครับ เฮ้ย ทำไมมีกล่องพยาบาลสีแดงๆนะ อันนี้มันคือสีเขียวและสีแดงมันคืออะไรวะ เดี๋ยวค่อยไปดูทีหลังแล้วกัน อ่า เออไอ ผมว่าอนาคตน่าจะได้ทำไอ้เครื่องควบคุมการโดรนเพิ่มขึ้นแน่ๆครับ ผมเอาของออกจากมอเตอร์ไซค์ยัง เพราะว่าตอนกลางวันที่ผมบอก <laughs> ผมครับคบเพลิงไว้เยอะมากเลย เพราะว่าน่าจะได้ใช้ในแมปฤดูหนาวนะ แบบน้ำแข็งอะไรแบบเนี้ย มันอาจจะมี damage แรงขึ้นปะ ในเมื่อมัน craft ยากขึ้นนะ มีใครเคยลองหรือยังครับ เดี๋ยวค่อยๆ เอ้ย เดี๋ยวนะ ดูชุดแป๊บนึง นี่ใช่ไหมชุดที่ครับ เห็นปะสีมันเปลี่ยนไปนะ มันมาในโทนแบบหิมะมากขึ้นนะครับ ถ้าอันเก่ามันจะเป็นแบบกันหนาวเฉยๆ เอาหนังสุนัขจิ้งจอกสีเหลืองๆมาคาบเฉยๆ แต่อันนี้มันเป็นสีแบบเงินเงินบรอนๆเทาๆอะไรแบบนี้นะ น้ำตาลน้ำตาลหน่อยๆ บอกสีไม่ถูกเหมือนกัน อืม ดีนะครับ ทิ้งไว้บ้าง เอ้ย หนังสัตว์ตรงนี้ หนังสัตว์ฟอกแล้วร้อยสี่สิบอันเลยเหรอ อ๋อ มันเป็นตู้เก็บหนัง <laughs> มันเก็บได้เยอะอยู่แล้วตู้นี้ งั้นเราก็เอาของไปเก็บตู้นั้นดีกว่านะครับ มีอะไรที่เก็บตู้นั้นได้มั่งไหม เขาว่าหนังสัตว์มันใช้เยอะนะ เดี๋ยวผมต้องลองเข้าไปเช็คดูหน่อยละว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราทำตามเนื้อเรื่องไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ไอ้แมปใหม่อ่ะ เดี๋ยวค่อยๆเล่นไปนะครับ ตอนนี้เรา quest มันบอกให้เราไปที่ไหนนะ เมื่อกี้เจนที่ปั๊มน้ำมันน่ะ ช่างยนต์น่ะแหละ เขาบอกว่าให้เราไปที่หอกระจายสัญญาณทางทิศเหนือนะครับ อ่ะ ในเมื่อให้เราไปเดี๋ยวเราก็ไปนะครับ ขอจัดของแป๊บนึงเนี่ย ของมันรกไง มันเต็มบ้านแล้วอ่ะ เราควรจะทิ้งบ้างแล้วเนี่ย <laughs> เห็นไหม มัน มันรกไหม แต่พอเราจะทิ้งเราก็ อืม มันจะใช้อีกหรือเปล่าวะในอนาคตอ่ะ มันก็สอง สองจิตสองใจครับ นี่อยากให้ซอมบี้มาบุกบ้านมากเลยนะ แล้วเวลาพอเราจัดการซอมบี้เราจะได้เอาของไปเข้านะครับ ซากซอมบี้ไม่หายเนี่ยทุกคนยังอยู่ครับ แสดงว่าเกมมันตั้งใจให้เราแบบฆ่าซอมบี้แล้วก็เอาของไปเก็บไว้นะ ไป อ่า ไปที่ เอ๊ะ ทำไมมันมี เออ เฮ้ย ไอ้นี่มันหายไปอ่ะ ดงต้นโอ๊คครับ ไอ้ดงต้นโอ๊คสีแดงๆอ่ะ ใช่ไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอแป๊บนึง ขอเช็คของแป๊บนึง อืม ดูชุด ทำไมพวกนี้มันไม่ขึ้นน่ะ หรือมันยังไม่เข้า เนี่ยโต๊ะซ่อมแซมอาวุธครับ มันยังไม่เข้าใช่ไหม อืม ทำไมของอะไรบางอย่างมันหายไปวะ ทำไมมันเรียงเรียงนะเหมือนมีอะไรบางอย่างหายไป อ่า ถึงแล้วครับ เอ๊ะ ทำไมมันมีศพคน เฮ้ย เฮ้ย มีคนอยู่เหรอ ซอมบี้หรือคน นักจู่โจม นักจู่โจมใส่ชุดไอ้นี่ครับ ชุดผู้นำอะชุดไอ้ที่เป็นชุดเกราะหน้าตาประหลาดประหลาด ผมขอเร่งคลิปแป๊บหนึ่งนะทุกคนไอ้พวกฟาร์มแบบเนี้ยครับ จะพยายามให้มันอยู่ภายในระยะเวลา ยี่สิบ นาทีประมาณเนี้ยนะ อาจจะเกินนิดหน่อย นะครับ เร่ง หนึ่งจุดห้า บ้าง สอง บ้างก็ เอาที่แบบว่าให้เห็นว่าเราก็มาฟาร์มจริงๆอะ แต่ปรับเวลานิดนึงนะ คลิปมันจะได้ไม่ยาวนะ มันทำอะไรกันอะ โอ้เฮ้ย ตรงนี้มีช่องเข้าได้เหรอ แต่มันติดสายไฟเนาะ มาฟาร์มไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าไม้เราก็ใกล้จะหมดแล้วไม่ได้ออกไปฟาร์มเลยทุกคน ตั้งหน้าตั้งตารออีเวนต์ใหม่ ไม่คิดว่ามันจะมาไวขนาดนี้ครับ ผมคิดว่าน่าจะมาวันประมาณวันที่สิบ แสดงว่าอีเวนต์คริสต์มาสก็กำลังจะมาปลายปี อีเวนต์คริสต์มาสกับอีเวนต์นี้มันต่างกันนี่ มันเนี่ยเฮ้ยหมาแต่งได้ สามารถสะพายกระเป๋าได้นะครับ เห็นป่ะใส่ของได้ห้าชิ้น เอาแล้ว แล้วปลอกคอกับกระเป๋าเอาที่ไหนเนี่ย ทีนี้ละของฟูแน่ๆ นะครับ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์เราเก็บได้แปดชิ้นใช่ไหม หมาเก็บได้อีกห้าชิ้น โอ้โห ฟิน อ่ะ นักจุดจบ เอาเลยเหรอ อย่า ไม่ทักทายกันหน่อยเหรอ ไม่พูดคุยไม่พูดจานะ อยู่ๆก็ตรงมาหาเราเลย หิวเลือดให้ทันนะครับ ดีนะพกปืนมา เฮ้ยแต่รู้สึกว่าเราถึกขึ้นเหรอ หรือมันตี nerf มันมัน noob ลงอะ มันยังมีอาการ lag ๆบ้างนะ เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไรเนี่ย แล้วทำไมมันไม่โจมตีพวกนั้นนะมันโจมตีเราเหรอ เอ่อ ปืน ปืนต้องมาแล้วแบบนี้ อย่าบอกนะเป็นบอส เอาเลยเหรอ อัปเดตมาปุ๊บเจอบอสเลยเหรอ เฮ้ย เบน เบนลี อื้อหือ สู้ยังไงอ่ะ เดี๋ยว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 ใจ อื้อหือ ตบ ตบดินใส่ด้วย เฮ้ยแต่ damage มันไม่แรงนะ ใช่ไหม สิบเก้า ไม่แรงอะไรอ่ะ แรงสิ อย่า อย่าโดนมันตบเต็มๆแล้วกัน สิบแปด สิบเก้า เฮ้ย เอ้า ไปไหนอ่ะ ขึ้นไปทำอะไรก่อน เฮ้ย เฮ้ย เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ damage เหมือนไอ้ บอสที่อยู่ในห้องทดลองท่าเรือครับ นี่นี่ อื้อหือ หลบก่อน กระโดดลงมา อ๋อ โอ้โห แล้วไม่บอกไม่กล่าวกันเลย เดี๋ยวนะ แล้วสมมติ มือใหม่แบบนี้ทำไงอ่ะ ถ้าไม่พกปืนมานี่คือตุยนะ บอกเลย ไม่มีเวลาให้เราเข้าแบบ เข้าหน้าเมนูอ่ะ อ่ะ หลบหลบก่อน หลบก่อนแล้วกัน วิ่งวนๆไปก่อนแล้วกันนะ อื้อหือ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ตัวหนักเลยนะ ใจเย็นพี่ เอ้า มัน มันชื่อสคริตเหรอ แล้วเบนลีเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ น่ะ เบนลี อ๋อหมา เฮ้ย ไม่ใช่ เออ เอ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมหมามี หมามีเกล็ดเลือดเหรอ อย่าบอกนะว่าหมาตายได้ด้วยเหรอ อ๋อ บอสชื่อสคริสนะครับ ส่วนเบลลีชื่อหมาเรา เห็นไหมน่ะ หมามีเกล็ดเลือดด้วย ปกติหมาไม่มีเกล็ดเลือดไม่ใช่หรอ น่าจริงด้วยครับ หมามีเกล็ดเลือดทุกคน มีใครได้ยินฉันไหมช่วยด้วย พวกซอมบี้ล้อมฉันไว้มาเร็วฉันอยู่ที่พุ่มต้นโอ๊ก แล้วยังไง คือต้องไปพุ่มต้นโอ๊กใช่ไหม เออจริงด้วยว่ะ คือหมามีพลังงานด้วยแล้วก็มีเกล็ดเลือดด้วยนะครับ เออเห็นเขาว่ามันมี skill ใหม่ใช่ไหม แล้วพรุ่งนี้เขาบอกอะไรอะสามารถซื้อได้ในห้องอะไรอะในคอลเลกชันเยเนซิส ขายเหรอ <laughs> เอามาขายอีกแล้วเหรอ ช่วงนี้เดฟรู้สึกร้อนๆเงินนะ รู้สึกร้อนเงินหรือเปล่า เดฟกำลังจะเอาไปพัฒนาตึกใช่ไหม ผมเห็นในกลุ่มนะที่แบบเดฟตอนนี้คือแบบกำลัง renovate ตึกนะครับ มีหน้าละเอาของมาขายกันแบบเต็มที่เลย คิดดูนะทุกคนสมมติถ้าเราอ่ะไม่ต้องไม่ต้องอะไรมาก คนเล่นเกมนี้ประมาณแสนคนใช่ไหม ประเทศไทยอยู่ประมาณสี่หมื่นคนนะครับ อ่ะ เติมกันแค่ห้าพันคน คนละร้อยก็เท่าไหร่แล้วอะ ห้าแสน ห้าพัน ห้าพันเติมศูนย์สองตัวได้อะไร ห้าพันศูนย์สามตัวเติมอ๋อห้าพันก็ห้าแสนแล้วเนอะโอ้ แล้วนี่แค่ประเทศเดียวไง แต่เกมนี้มันเล่นตั้งหลายประเทศ ผมตกเลขปะวะ <laughs> เออช่างมัน ไม่เป็นไร อันนี้มีของอะไรเพิ่มมาบ้างมีปืน drop ด้วยเหรอ กระเป๋ายานะครับ ของอย่างอื่นธรรมดา เฮ้ย มันมีขวดอะไรอะทิงเจอร์เบอร์รี่เหรอ บลูเบอร์รี่ ลูกเบอร์รี่เหรอ ยังไงวะ แสดงว่าต้องมีไอ้ลูกเบอร์รี่เก็บใช่ไหมที่เป็นเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินบลูเบอร์รี่อะไรแบบเนี้ย ปกติเราจะเก็บเรสเบอร์รี่นะครับ อันนี้มีผืนผ้าขนสัตว์ มีแร่เทอร์ไมต์แสดงอ้าวแล้วแร่ทองแดงฉันยังอยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่เหรอ มีแต่แร่บ็อกไซต์ครับ อ้าวแล้วจะไปขุดแร่ทองแดงตรงไหนอะอ๋อตรงนี้โหมันแยกกันเลยว่ะอะเดี๋ยว มันสลับ เอ่อ หิมะแดงกับหิมะเหลืองสลับกันนะครับ มันวางจุดสลับกัน แต่ว่าดงต้นโอ๊กหายไป ดงต้นโอ๊กหายไป และที่หายไปก็คืออะไรรู้ไหม จุดที่ตามหาระเบิดซีโฟหายไปหนึ่งอัน กับน้องหมานะครับ เดี๋ยวขอฟาร์มขอตัดต้นไม้โอ๊กก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มันเอา map คือตอนเนี้ยนะ ก่อนหน้านี้มันเอาพุ่ม เออมันเอาป่าแดงออกไปนะครับ แล้วพอมาอัปเดตอันนี้ก็คือเอาป่าแดง เอาดงต้นโอ๊กออก ใช่ไหม แล้วก็เอาแมปไอ้นั่นมา แสดงว่าถ้าจะเอาอะไรเข้ามาเนี่ย มันต้องเอาอะไรออกไป จำกัดพื้นที่เหรอ หรือยังไงอะ ดู อาร์ วี อาร์ วี ตั้งสิบกิกนะครับ อย่าเอาออกเลยเพิ่มเข้ามาเหอะ เราจะได้ฟาร์มของได้เยอะขึ้น <laughs> ใช่ไหม เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วมีรั้วด้วย บ้านคนตัดไม้เหรอ ปกติมาไม่ค่อยเจอแบบนี้นะ ไม่มีเลยแหละ เอาง่ายๆ หรืออีกหน่อยมันจะมีปะ ไม่แน่ใจ คงต้องมาบ่อยๆ ปกติมีแค่ป่าธรรมดาไง โอ้ยแสบท้องแสบท้อง อืม คือจริงๆอ่ะมันเจ้าของเกมนี้ครับ ผู้พัฒนาเกมนี้เขาเล่นโชว์ไปแล้วแหละเมื่อวันก่อนนะ เราเห็นเว็บๆ เราดูแค่ที่เขาแบบแคปหน้าจอมานะครับ capture มา แต่ว่าไม่ได้เข้าไปดูหรอกว่ามันมีอะไรบอกบ้างนะครับ อยากเซอร์ไพรส์ตัวเองไง คุณช่วยเจ้าเหมียวไว้ ตัวฉันไม่เป็นอะไรหรอก แต่ว่าเจ้าเหมียวห้ามเป็นอะไรโห ทาสแมวของแท้ เห็นคริสและทีมของเขาไปที่ทางด้านเหนือเหรอ ไปทำอะไรอ่ะ ขนของสัตว์ทางเหนืออุ่นมาก ทำชุดเหรอ โอ้สอนคราฟชุดแน่นอนแบบนี้ quest ก็คือให้ตัดต้นโอ๊กเหลืออีกสองต้นนะครับ ตัดต้นโอ๊กหกต้น ฆ่าหมาป่า dire wolf นะครับ อืม dire wolf นี่จากเกมกิมโซหรือเปล่า อ๋อ มันอัปเกรด มันเปลี่ยนใหม่จากหมาป่าบ้าคลั่งเป็นหมาป่า dire wolf นะ โอเค แค่เปลี่ยนชื่อใช่ไหม แล้วก็ฆ่าหมา อ่ะสุนัขจิ้งจอกนะครับ เอ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ขนสุนัขจิ้งจอกมันเป็นสีเดียวกับหมาป่าบ้าคลั่งนะ อืม อ๋อ ปกติมันจะเป็นหนังสีเหลืองๆ อืม ปรับไปเยอะเหมือนกันเนาะ ก็ดีครับ ปรับใหม่ เปลี่ยนใหม่บ้างอะไรก็ว่าไปนะ แต่ของน่าจะคราฟยากขึ้นเยอะเลยอะ ไม่ได้เช็คหมดทุกอันไง อืม เอาไอ้นั่นก่อนครับ แต่ของเราก็เยอะอยู่เหมือนเดิมแหละ ดีนะของไม่หาย <laughs> ถ้าของหายนี่ท้อเลยนะ ฟอร์จะเก็บมาได้ขนาดนี้นะครับ ผมว่า Android น่าจะเล่นไปไกลกว่าผมเยอะแล้วอะ <laughs> Android น่าจะอัพได้ตอนช่วงเช้าๆใช่ไหมเห็นหลายๆคนลงกันอยู่นะครับในกลุ่ม iOS อย่างเราก็ได้แต่มองตาละห้อย แต่มันเป็นเรื่องปกตินะ โอเค คุยกับคนตัดไม้ก่อนไปคุยเราขอตัดต้นโอ๊กก่อนได้ไหม เอาต้นโอ๊กกลับบ้านนะครับ แสดงว่าอนาคตเราต้องมาตัดต้นโอ๊กเยอะแน่ๆเลยเนี่ย คือมันต้องใช้ เอ้า อ๋อ ได้กล่อง โอเค มีแหลกนิดนึง เปิดกล่องไปเลยก็ได้มา ปกติไม่ค่อยได้อะไรอยู่ เอ้ย เอาได้เฉยเลย มอเตอร์ไซค์ ลายลูกแมวนะครับ คิสตี้เหรอ มันลูกแมวยังไงวะ มันเป็นรูปหัวใจไม่ใช่เหรอ อุ้ย อยากได้กางเกงอันนี้ <laughs> ลายเสือดาว อันนี้ อุ้ย อันนี้เท่ว่ะ อันกะ อันกลางทำไมมันดูแบบเป็นแปลนยังไงไม่รู้อะ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เฮ้ย กล่องหน้าน่าจะได้อยู่นะ เพราะว่ากล่องหน้ามันเป็นกล่องสีเงิน แย่แล้ว ซอมบี้ ทำเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเสียหาย หยิบไอเทมบางส่วนแล้วก็ ไปที่บ้านของคุณนะ <laughs> เฮ้ย นี่ไงน้องแมว เอ่อ กล่องเหรอ ในกล่องมีอะไรอะ แล้วเขานอนตรงไหนไม่เห็นมีเตียงนอนเลยอะ หรือว่า อ๋อ นั่นไง แมวมันนอนอยู่บนที่นอน เออ ตาถั่ว บอกว่าไม่เห็นเตียงนอน อืม ก็แค่ขนสัตว์ธรรมดา กลับบ้านนะ จริงด้วยครับ อืม ตัดไม้ก่อนแล้วกันนะ ก่อนกลับบ้าน ตึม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  คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากทุกคน น่าจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวกลับไปบ้านมันให้ทำอะไรอ่ะ มันต้องมีเนื้อเรื่องให้ทำแน่ๆเลย เดี๋ยวเราทำตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับทุกคนนะ ช่วงนี้ก็ทั้งฟาร์มไปด้วยแล้วก็ทำตามเนื้อเรื่องไปด้วยนะครับ ต้องมาเรียนรู้อีก แล้วก็อาวุธนะ สงสัยผมต้องเก็บขวดเหล้าไว้เยอะๆแล้วอ่ะ เหมือนขวดเหล้าจะเอาไปไปค้าเป็นไอ้ระเบิดไฟได้นะครับ อ่า อะไรอะ ประดิษฐ์ขนสัตว์ฟอกห้าอัน แต่เราคราฟไปแล้ว สามอันเนาะ ออกข้างนอกมีอันหนึ่งอ่ะได้ได้ คราฟไว้เยอะ โหต้องคราฟ คราฟอีกแล้วนะ แล้วก็ อันเนี้ยมันอัพยังไง แล้วก็อะไรอีกอันเนี้ย ประดิษฐ์ ไม้โอ๊ก หมายถึงแปรรูปหรือเปล่า แปรรูปไม้โอ๊กให้ได้เท่าไหร่กี่อัน อ่ะ ใส่เข้าไปครับ อืม โอเค ก็ต้องรอสินะ ถ้ารอก็ ถ้ารอก็รอนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวขอดูหน่อยที่มัน มันคราฟปืนลูกกระสุนสกาได้หรือยัง หรือมันต้องไปทำโต๊ะอื่นนะป่ะ หรือต้องคราฟโต๊ะใหม่ อ่า ไหนอ่ะ นี่ มันต้องคราฟเองหรือต้องไปคราฟที่โต๊ะเขาไม่รู้นะ ผมว่าผมต้องทำเครื่องควบคุมการบินน่ะ เผื่อไว้โดรนก่อน เพราะว่าเรามีไดโอดกับอันนี้เยอะครับ อะไรนะ เอ่อ อ๋อ ใช้แผงวงจร จริงๆเอาทองมาทำแผงวงจรได้ แต่ว่าย่อย ย่อยโทรศัพท์มีโอกาสได้อยู่นะ ฉันกระหายน้ำ มาหิวอะไรตอนนี้วะ โอเค เก็บของให้หมดครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอพักเอาไว้ที่เท่านี้ก่อนละกันนะทุกคนนะครับ ต้องรอให้หนังสัตว์มันฟอกเสร็จแล้วก็ อ่า ไม้โอ๊กนะครับ ตัดต่อตัดแต่งแปรรูปไม้โอ๊กสำเร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาลุยกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เนาะ อืม ก็ใครชอบคลิปนี้เกมนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวจะพยายามมาตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะ อ่า มันชี้ไปไหนวะ เก็บไว้นี่ก่อนละกัน เพราะเรายังไม่ไปปล้นไง หมอพลังจิตมีไอ้นี่ไหมอะ ฟื้นพลังงานไหม งั้นเอาไว้เท่านี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบาย กินบัฟก่อน
ถ้าไม่ดีก็แค่หันหลังกลับ ต่างคนต่างเดินไปเผชิญทางใครทางมันไม่ต้องยุ่งเกี่ยว ฉันคนนี้เกิดมาก็แค่ตัวคนเดียวเลยไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไรมันธรรมดา